ไปหมดมาเลเซียสิงคโปร์
ครับ
อันมันลาวเขมรไปหมดละ
ครับผม
พม่าไปหมด
ครับผม
ไปปรากฏอยู่ยางกุ้ง
ครับผม
ปีหนึ่ง
ครับผม แล้วช่วงนั้นหลวงปู่มีประสบการณ์อะไรบ้างครับ
ก็มาไม่มีก็ไปออกไปเรื่อยๆไปโปรดโยมไปเรื่อยๆบ่ขาดเลย นี่ก็สิได้มาอยู่นี่ก็ อาจารย์จอยไปมนมาปลุกเสก
ครับผม
ปลุกเสก บ้านนี้เขาเห็นดี พวกไอ้ โรงเครื่อง เขาบอกว่าเอาสายหลวงปู่หมุน ดีเขาไปเอาใหม่อยู่เล่า
ครับ
อย่าให้ฝนตกนะว่า อันนี้ลากใหม่ไป ลงน้ำแม่น้ำโขงมาขึ้นเขมรนี่
ครับผม
ฝนก็บ่ตกเราก็มาสร้างกุฏิให้อยู่
<laughs> ครับ หลวงปู่ครับช่วงที่หลวงปู่ได้ธุดงค์หลวงปู่ได้พบครูบาอาจารย์ท่านใดบ้างครับ
พบมันเนาะอาจารย์มานมุน
ครับ
หลวงพ่อแหวนมุนโอ้ยพบหลวงพ่อจาดมุนฉันก็เคยมาโรดมุนในสงครามหลวงพ่อจาดนี่
ครับ
เรื่องวัดกระบอกนะ
ครับผม
หลายอยู่หรอกมุนคบกันแต่สิขั้นละหน้าไปหลายมากเลย
ครับหลวงปู่ครับ ทราบว่าหลวงปู่ธุดงค์ไปที่ประเทศลาวนะครับหลวงปู่ได้ไปเจอครูบาอาจารย์รูปใดบ้างครับ
มากับมาไปหาแต่สังฆราชเขาเท่านั้นเอง
เลยครับผม
แล้วก็พูดกันเขาก็พูดแล้วเขาก็เคยธุดงค์ แล้วออกจากหันเขา มาไปพม่าวัน ไปพม่าไปปรากฏอยู่ เดือน3 เดือนพอละ
ครับ
เท่านั้นออกจากหันก็กลับมาประเทศไทยเรา ลงไปปากเต้าไปหาหลวงพ่อทวด วัดจังไห้ เพิ่นก็แนะนำอย่างนั้นอย่างนี้ ออกจากนั้นขึ้นมาเรื่อยๆมา หาผู้นั้นผู้นี้ตาม ไปหาลูกศิษย์สำเร็จรุ่น หลานไหม ก็ไปเรียนเขาทำน้ำเพิ่นนั่นทำสำเร็จรุ่น แล้วเขา นำหลานเหรียญมาไปยกกู้อยู่หัน นักทองคำ10 บาท มาโทนก็เงี้ยง พระเขาเสร็จแล้วออกจาก เรียนทำเร็จแล้วเปิดไปเชียงใหม่ เชียงใหม่ไปอยู่ในถ้ำในยังโดน แล้วก็ โง่ลงไปปากใต้อีกเท่านั้นแล้ว จังได้ขึ้นมานี่